ฮะ ไปด้วยเหรอ ไปด้วยเหรอลูก ไป ไปกันละ เดิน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 ไป ไปแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาสุผู้สุคนค่ะ ตอนนี้ติ๊บกับเอิญนะมาเลาะจ้ะ เฮาสิพากันเลาะ เลาะป่าไปเบิ่งผักกูดค่ะพี่น้อง มีมาละหลายหลายมื้อแล้ว บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกยาวปานใดแล้วเนาะค่ะเนาะ ไป เอิ้นนะ มาเอิ้นนะฟ้าวแล่นเลยจ้ะ จะมันย้านอีหยังแหม เอิ้นนะ ย้านอีหยังลูก โอ้ย อันนี้มันได้สอดอยู่พี่น้อง โอ้ย นี่ เหยียบ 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 โอ้ย หัวแตกหมดเลยจ้ะ ผักกูด ไหนเบิ่งดู มีอีกบ่นี่ หัวเหยียบแตกเลยหัวน่ะ มองไปฝั่งหุ่นดู อ้อมลงมาพี่ ข้างล่างพี่จ้ะ โอ้ นี่ไง นี่ไงพี่น้อง นี่ โอ้ อันนี้ได้แล้วจ้า อันนี้ยาวแล้วนะ เก็บได้แล้วอันนี้ แต่ถ้ายางออกไปทางพุ้นเบิ่งพี่น้อง มันจะขึ้นยาวไปเนาะ เนาะ นี่จ้ะ แล้วตีขาถ่ายรูปกันเนาะ น่าเอ้ยนะ เจอสิมากวนจ้ะ นี่ค่ะ เป็นไงแล้วพี่น้อง อุ้ย เอ้ยนะ มึง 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 <laughs> เอ้ยนะ เราจะเก็บอันนี้ นี่ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่ค่ะ หักเปาะๆเลย กรอบแฮง กรอบแฮงจ้ะ นี่จ้ะ ก่อนจะไปฝั่งทางพุ้นเก็บอันนี้ก่อนค่ะ ดอกหญ้าหางม้าก่อน เบิ่งติล่ะ เอาไปจักหน่อยจ้ะ แต่ปฏิแก่ถิ่มพี่น้อง เดี๋ยวมันจะแก่ทิ้ง เดี๋ยว เออนะอย่าเพิ่งหนีมาม่าไปนะ เออนะอย่าเพิ่งหนีไปนะ ให้เก็บก่อน จะพาพี่น้องไปดูผักกูดอีกฝั่งนู้นจ้ะ ถ้ามีเขาก็จะได้เก็บกันเนาะ บ่มีกะบ่เป็นหยังจ้ะ บุ้ย ตรงนี้สวยมาก เนี่ย บ่มีเขาก็พาพี่น้องไปเบิ่งซื่อๆเนาะ หม่องที่ตีเก็บปีที่แล้วจ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ล่ะคะ เห็นบ่ล่ะคะ ยามันดอกมันนี่ค่ะเขาจะเอ้ยใบมันเขาจะเอาไปเฮ็ดเป็นชาจ้ะ เป็นชาบำรุงผมไหมค่ะ ค่ะมาฟังท่านนี้พี่น้อง หิมะอยู่ สละเออนาเด้ มองหันนะคะมองที่จะไปเก็บเนาะ แต่ไปเบิ่งก่อนค่ะ มันมีหรือบ่ มันออกมาหรือไป หิมะละลายเพราะในเมิดอยู่จ้ะ อุ๊บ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 มา มาเออนะมา เออนะนำมาจ้ะ ตัวนี้ยังไม่ออกเลย เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่า เนี่ยส่งคนจะแตกแล้วพี่น้อง แต่เข้ามาตรงนี้ดีกว่า ถ้าเออนะลุลุลุจ้ะ บุกปลา เวลานั่ง มาแม่ลูก ผักกาดก็มีด้วยค่ะ ตรงนี้ทำพันได้ออกหลายค่ะ เป็นจังไดละเออนะเอ้ย <laughs> น่าเออนะ อยากตามมาเฮ็ดหยังล่ะ ตามมากับเขามานี่แหละ เนาะ เห็นบ่เออนะ โอ้ยอีก ประมาณอาทิตย์หนึ่งยาวคักเลยจ้ะนี่ เนี่ย มีแต่ตอเพิ่นจ้ะนี่ เพิ่นตอเพิ่นดอกเพิ่นกำลังขึ้นตะมุตะมิ คนเก็บก็สิจับไปเก็บเด้อจ้า เนาะข้างนอกก็มีนะเออนะ คนเก็บก็กลัวจะไม่ได้เก็บ ก็ฟ้าวโพดฟ้าวแหน่ เอา อ๋อตอนนี้ น้ำเพิ่นสะดินทรายมาใส่ค่ะ เมื่อกี้ก็อยู่นี่ล่ะ น้ำเอาดินทรายมาใส่ มันก็เลยบ่เห็นเลยบัดที่นี่นี่ไง เห็นแล้วเออนะ นี่ไงลูก นี่ แต่ว่าใครบอกว่าปันใดเด้อจ้ะ บอกว่าก็เก็บ แค่นี้แหละพี่น้อง แค่นี้แหละสิ่งที่เราตามหา เนาะ เอาตีกับพ่อในถ่ายคลิปพ่อในถ่ายรูป มันก็น้อยแท้พี่น้อง อันนี้เพิ่นพ่อในใหญ่จ้ะ อันอิหยังก็โคนเพิ่นพ่อในใหญ่ค่ะไอ้ตรงหัวเพิ่นเนาะมันพ่อในใหญ่เพิ่นก็เลย น้อยซ้ำนี่แหละจ้ะ ซ้ำหลังบานตีนแหละหลังบานตีกะซ้ำนี่แหละพี่น้อง โอ้ย นู่นเออนะรออยู่พุ่นค่ะ เออนะรอตีอยู่นู่น นี่ หลายอยู่เด้อเห็นมาเพิ่นนะคะ นู่นนู่นเดี๋ยวจะเลือกเอานะ เลือกเอานะคะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนู่นค่ะพี่น้อง ตรงนู่นนะคะ เพิ่นนะรอจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่ไปใส่เด้มันตีบ่ไปค่ะ ตรงนี้เพิ่นละลายไปแต่ก่อน แต่ทางพุ้นจ้ะ เนาะ แต่ว่าก็สิเก็บบ่ม่วนบ่มันเทาะไอ้เพิ่นต้นใหญ่ๆ อวบๆ จ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เฮาก็เนาะ อันนี้เพิ่นซ้ำจ้ะพี่น้อง บ่อวบบ่งามก็เก็บเหมือนเดิม เบิ่งดูล่ะ เห็นดูล่ะ เห็นบ่จ้า อุ้ย เห็ดหูหนูทำไมน่ารักจังเลย อยู่ในพื้นนั่นจ้ะ เก็บอยู่นี่ตาก็แล้วไปหม่องใหม่จ้ะ เพิ่นแล้วเพิ่นเนาะ สะออนค่ะ อากาศ เอ้ย อันนั้นดินแบบจั่งซี้เป็นตามีอันหยังเกาะ แมงกินูนเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดว่าสิมีพี่น้องวะ โอ้ย ตาลิโตนแท้ แห้งกระแด้อยู่พี่น้องเอ้ย เจ้าก็ยังบ่ได้ใหญ่เนาะ ข้อยก็อยากกินเจ้าละ เบิ่งนางเอิ้นหาเพิ่นมาเล่น อุ๊ย ไม่ใช่ดอกไม้ป่ะนั่น ตากันแนมไปทางอื่นอยู่จ้ะ เนี่ย ตรงนี้สิ นี่ ข้างนอกก็มีเด้อ แต่มีแต่ข้างในเนาะ ข้างนอกก็มีอยู่จ้ะ ทางนู้นมีไหมเออนะ ฮะ หาเห็นแน่ นี่พี่น้อง ใส่ผ้าพัดอยู่จ้ะ เออนะ ทางนั้นมีบ่ มาติด อุ้ย นี่ไงพี่น้อง ตรงนี้สวย นี่ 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 อุ้ย บัวบกก็มีนี่ บัวบก บัวบกพี่น้อง นี่ โอ้ย อันนี้ใหญ่แล้ว แต่เพิ่นโดนหิมะได้นี่จ้ะ เพิ่นซ้ำนี่เนาะ นี่ ยา ไปเลยจ้ะ กินได้คือกันเนาะ เดี๋ยวเอาใบบัวบกไปนำพี่น้อง โอ้ นี่ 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 นางงามอยู่นี่จ้ะ นางแอบอยู่นี่ นี่ จะแดดใส่พ่อใหญ่พาไปเบิ่งทางอีกหม่องหนึ่งเด้อจ้ะ เพิ่นนี่เราบอกว่าเราซ่อมรถให้เขาอยู่ว่าซั่นว่า ก็เลยบ่อยากอันเล่าปานใด นี่ค่ะ น้อยๆ นี่ เดี๋ยวตีจะเอาใบบัวบกไปด้วย เอามีดจิ้มก่อนค่ะ จิ้มบัวบกกัน ไหนล่ะ เนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นเริ่มจะออกดอกแล้ว บ่เอาดอกจ้ะ เพิ่นเริ่มจะออกดอกแล้วแม่ ไปเออนะ ไปอีก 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 เผื่อมีอีกเออนะ ไป ป่าสตรอเบอรี่ เอ้ย ไม่ใช่ ป่าราสเบอร์รี่นะนี่ เป็นมาเออนะ ไป มา มา น้ำจ้ะพี่น้อง อุ้ย ร่วง ร่วง ฝั่งทางพุ้นก็มีจ้ะ กำลังตะมุตะมิ กำลังกินเพราะมันๆ นี่จ้ะ มองดู นี่ กินเพราะมันๆ นี่จ้ะ แซ่บคักส่ำนี่ เอาไปดองก็ได้จ้ะ ใส่หน่อยสิ ก็สิได้พัดหนึ่งนี่แหละค่ะ เนาะ คิดว่าน่าจะได้พัดหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ไปยำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปยำก็ได้ อันนี้ซุมนี่ให้มันใหญ่ก่อนนะคะ แล้วตีพามาเก็บใหม่เนาะ เอาตัวน้อยๆ นี่ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ได้แล้วนี่ ได้แล้วนี่ ทำนี่ ทำนี่ได้แล้วจ้ะ นี่ โอ๊ย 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 นี่ค่ะ แม่นหมด แม่นหมดจ้ะ แต่ว่ากำลังบ่ได้ขึ้นคัก เห็นบ่เอิ้นนะ เอิ้นนะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ นี่เห็นบ่นี่ เอิ้นนะนี่ เห็นไหมนี่ นี่ นี่ ใช่ ใช่ นี่ ยอดอ่อนๆ น้อยๆ นี่ เห็นไหมเอิ้นนะ นี่ นี่จ้ะ มองบ่เห็นค่ะ เพราะมันติดอันนี้เนาะ ติดกับดอกไม้นี่ เห็นไหมลูก เห็นไหม เห็นไหม โอ้ มาเก็บอันนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งไป เก็บนี่ก่อน ใบบัวบกก่อนนี่ ก็นะ เอามีดก่อนจ้ะ อย่าเพิ่งไปนะ รอก่อนเด้อ เก็บใบบัวบกก่อน หน่อยๆ จ้ะ กำลังออก นี่นะ ใบบัวบกกำลังเล็กๆ อุ้ย นี่ไงผักกูดพี่น้อง เป็นผักกูดแล้วจ้าตรงเนี้ย นี่ไงผักกูด นี่ นี่ กอนี้สวย สองกอจ้ะ นี่ กอนี้สวย นี่ นี่ เมื่อกี้บ่เห็นเลยจ้ะ ย่างเลยไปจังใดบุ นี่ เพิ่งมาเห็นตอนขากลับจ้ะ เมื่อกี้ที่เห็นอยู่นี่ พุ้นนะ ข้างในพุ้นจ้ะ อ๋อ เมื่อกี้ก็บ่เห็น มันเหยียบไปหมดแล้วบ่ นี่จ้ะ เมื่อกี้ที่บ่เห็นเลย เนี่ย วันนั้นก็บ่ได้ไปไสมาไสเด้อ รอเจ้าของ รอเจ้าของกลับ พากลับบ้านจ้ะ นี่ นี่ค่ะ ตะมุตะมิ อันนี้ยอดซุมนี่ขึ้นมาก็สิส่ำผักกูดบ้านเฮานะจ๊ะนี่ ความใหญ่เพิ่นเนาะ มาเด้อ นาเด้อ กลับบ้านเด้อ เอา เมื่อกี้ที่เหยียบอะไร เราเหยียบผักกูด คอยเดินไปจ้ะ ผักกูดน้อยๆ อยู่ ตรงหันนะคะ มันจะเป็นทางรถไฟเก่าเนาะ นะคะ วันนี้ก็จะมีป่าผักกูดทั้งสองฝั่งเลยค่ะฝั่งนั่นก็มีป่าผักกูดยาวไปฮอดพู้นนะคะ ในป่านะจ๊ะตรงนี้ก็จะมีผักกูดยาวไปฮอดฝั่งทางบ้านตีเลยจ้ะแต่ทุกปีเนาะค่ะหม้องนี้มันจะออกก่อนหมู่เนาะเพราะว่า ตรงนี้เพิ่นจะเหมือนกับ หิมะบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะแล้วก็สิละลายไปก่อนเนาะ ค่ะ นี่จ้าเดี๋ยวพี่น้องให้น้องกลับบ้านแล้วค่ะ เนาะเออน้ำก็วนอยู่นี่จ้ะ ระวังตกระวังตก เย็น น้ำเย็นเย็นจากตอนนี้นะคะเนี่ยอยู่นี่เนี่ย แมนหมดเลยค่ะ นะคะคลิปนี้ก็ไปแค่นี้แล้วค่ะเนาะเดี๋ยวตีจะพาพี่น้องไปรอปลาอื่นนำนะคะมือรุ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมาเก็บตรงนี้นำค่ะเพราะว่ามันกำลังจะขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ควรจะประมาณ ยาวประมาณแบบว่าซ้ำเนี่ยเนาะจ้ะ เนาะคลิปนี้จะขอตัวลาพี่น้องไปก่อนค่ะพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะเออนะสวัสดีสวัสดี FC เลยสวัสดีค่ะ ไป นั่งดื้อ ที่ปีนขึ้นต้นไม้เมื่อกี้ไปกลับบ้านกัน จ้ะแคมปิ้งตีมาจอดอันนี้ค่ะเดี๋ยวตีพี่เพิ่นขอมาเนาะค่ะว่าให้รีวิวให้เบิ่งแหน่นะคะ ข้างบนน่ะเป็น ไอ้ตรงนั้นค่ะ เป็นอีหยังก็คือไอ้แต่มันสั้นแห้งจ้ะ ไอ้ผักกูดจ้ะ แต่สั้นมาก แล้วตีตอนนี้เพิ่นจะขายแล้วค่ะแฟนตีจะขายเนาะ แฟนตีเราจะขาย ก็เลยหาที่หยังวะ แฟนตีแล้ว เตรียมจะขาย นะคะขายพร้อมเต็นท์ด้วยจ้ะอันนี้เป็นเต็นท์ ที่ว่า เพิ่นมานำกันเนาะจ้ะ จะขายพร้อมเต็นท์ อันนั้น เป็นโซฟานะคะแต่ว่ากะสามารถเอาลงนอนได้เนาะค่ะเอาโต๊ะอันนี้ลงนอนเนาะจ้ะเนาะ ลงแล้วก็นอนได้ อันนี้นอนได้3คนจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวจ้ะพี่น้อง ของครัวเออน่าไม่ต้องเข้ามาเลยเออน่าจะประมาณน้ำตี ตีกะ มันซื้อมาใส่2 ปีแล้วค่ะ ที่นี่มันบ่มีห้องน้ำนะคะ สำหรับครอบครัวหน่อยก็โอเคเนาะ มันบ่มีห้องน้ำก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยจะขายจ้ะ อันนี้เป็นอ่างล้างจานจ้ะ อันก็สิเป็นแก๊ส หุงต้มจ้ะ อาจจะเป็น หม้องเก็บของค่ะ เก็บถ้วยเก็บจานเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็น ไม่เคยมายังก่อนนะไอ ตู้เย็นนะคะที่ใส่แก๊สเนาะ นี่จ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตู้ ใต้สภาจ้ะนี่ อันนี้ไม่เป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้จะเป็น เครื่องทำความร้อน อันนี้ร้อนร้อนร้อนจ้ะ อันข้างล่างนะคะ ก็สามารถที่เอาใส่ของได้อีก ยกโต๊ะขึ้นออกจาน ยกโต๊ะขึ้นนะคะ มันสามารถเอาของใส่ได้อีก ก็มีใส่ข้างบนจ้ะใส่ของเนาะ ข้างบนมองหันแล้วก็มองดี นะจ๊ะพยายเก็บออกหมดแล้ว ไปเอาน้ำมาเอาน้ำมา อันนี้ก็สามารถที่เอา อันนี้โต๊ะเนี่ยค่ะลงแล้วก็สามารถนอนได้ค่ะ คือกันกับหมองโซฟาเนาะ นั่นนะคะพี่เพิ่นอยากเห็นเนาะ ก็เลย เดี๋ยวมารีวิวให้เบิ่ง ก็สิขายจ้ะขายแล้วเนาะ ถ้าบ่มีคนซื้อก็สิเอาไปทิ่มจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เก่าแล้วเนาะมันอายุหลายแล้ว นะจ๊ะ มันขายคงจะขายถูกๆเนาะเดี๋ยวให้อัน ตีไปรับอันใหม่มาเนาะจ้ะแล้วตีจะ มารีวิวให้เบิ่งเนาะ อันนี้สำหรับแบบว่า ครอบครัวน้อยๆเนาะค่ะสองผัวเมียเนาะ ที่บ่มีลูกมีเต้านะคะ แต่ว่ามันก็ดีกว่านอนเต็นท์นะคะ พอถึงว่าความสะดวกของมันนะคะ ก็ดีกว่านอนเต็นท์เนาะเดี๋ยวนี้มันบ่ได้เต็นท์นอนเต็นท์มันหนาวค่ะ อันนี้ก็ บ่สามารถเพียงก็ บ่หนาวนะคะมา เออนากลับบ้านแล้วค่ะ เออนะมาเออนะก็ว่าตีจ้ะค่ะ พาเพิ่นมาแล้วบ่พาเพิ่นกลับเพิ่นก็บ่กลับเด้จ้ะ เพิ่นก็อยู่จนเฮา พาเพิ่นกลับบ้านนะคะเพิ่นถึงจะ ย่างกลับนำเฮาเนาะ เขาเจ้าว่าใช่หมาเอ้ยใช่น้องแมวเหรอเขาบอกว่าแม่นแมวหรือแม่นหมาเขาเจ้าว่า เขาเจ้าบอกถามตีเนาะค่ะอันเนี้ยค่ะอยู่ของเทิงก็มีผักกูดคือกันพี่น้อง ตีเห็นอยู่ แต่ก็บ่ไปดอกจ้ะ สั้นกระดอกกระเดือใครจะไปเนาะ คุณหาของเทิงคุณนะ บ้านนะ กลับบ้านกัน ตอนนี้นะคะตีกันย่างมา ตีอยากเก็บผักตีกันย่างมานี่ เยาะๆมานี่หลังอันนี้ก็หน้าบ้านตีค่ะ มองเลยค่ะที่เก็บผักเห็ดผึ้งหวานเนาะ นะคะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอตัวไปอีหลีแล้วจ้ะพอคลิปหน้าค่ะขอพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปให้ตีน้ำจ้า พบกันอีกคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ